อ้าว โอ้เบ ทุกคนโอ้มันเด็ดมากเลยครับช็อตเมื่อกี้อีกสักทีนะครับพี่บอย อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ สังเกตไหมครับว่าแฟนคลับเขาทำอะไรกัน เวลาผมร้องท่อนหนึ่งเขาจะร้อง คำนี้คิดถึงคิดถึงคิดถึงซ้ำกัน3รอบไม่เคยรู้ว่าทำไม
แล้ว สังเกตนะครับว่าพวกเขาสวยวันสวยคืน ถ้าคุณคิดจะสวยวันสวยคืนเหมือนพวกเขานะครับ
ต้องทำเหมือนกัน
ต้องทำเหมือนกันโอเค
เอาจริง ไม่เคยรู้เลยว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมน้องๆถึงสวยวันสวยคืนนะครับเพิ่งจะรู้วันนี้นะครับ เอาแฟนคลับนะครับแฟนคลับทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นแฟนคลับร้องใหม่ อยากจะได้บอกว่าคิดถึงเธอ อยากจะได้โทรไปหาเหมือนวันก่อน อยากจะได้อยู่ใกล้ชิดเหมือนเดิม อยากเป็นคนที่เธอ ทุกร้อนร้อนร้อน อีกสักครั้งแต่เรื่องจริงกลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเรื่องจริงคือเราเลิกกัน หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจจากวันนั้น ฉันไม่รู้จากนี้จะได้เจอเธอหรือเปล่าและไม่รู้จากนี้จะได้พบเธอหรือไม่อยากบรรยายด้วยการระบายบางในเพลงนี้ เพื่อบอกให้เธอรู้ ที่อยู่ในใจฉัน ทุกวันฉันยังคงคิดถึงเธอหากว่าในวัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมี คงได้เธอไม่เธอ Oh baby คงได้ ที่ยืนข้างเธอหากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ส่งเสียงให้กับกอล์ฟ Fucking Hero หน่อยนะครับ งานไหนคงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอไกลๆคงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคา วันนั้นวัน
ไม่มีครับไปฮะ
ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่ร้องเพลงนี้มา วันนี้เป็นครั้งแรกที่เปลี่ยน feel เพลงอย่างสิ้นเชิงได้
นะฮะ
ครับผม
นี่เป็นเพลงย้ำคิดย้ำทำหรืออะไรฮะ
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ
ตอนนี้ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้แกะกันมาจริงๆเลยฮะเนี่ย
เอาเพลงเขาดังพี่
เอางี้
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเล่นได้รูปเพลงจริงต้องเล่นเพลงบอยกอได้
แต่ จริงจริง แต่อัลบั้มเขาเพิ่งวางอัลบั้มเขาเพิ่งวางเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
แต่บอยแต่บอยไตเนี่ยจำเนื้อไม่ค่อยได้เลย
อ่ะ
จริงๆผมขออีกเพลงหนึ่งได้ไหมพี่
ได้สิครับ
มีเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากที่พี่บอยไตรร้องเอาไว้
เพลง Today
เป็นเพลงช้า
ที่จะขอแต่งงานใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
เพลง Today ที่จะไปไม่ใช่ขอแต่งงานป่ะ
ไม่ใช่นะอันนี้ของพี่บอยไตร
อ๋อ
อยากฟังอยากฟัง
อยากฟังใช่ไหมฮะนี่น้องเขาอยากฟังเพลง
อะไรวะ
เพลงอะไรครับ
Today
ชื่อว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนสิพี่ผมอยากฟังไหนๆผมจะได้มาฟังพี่บอยไตรร้อง เพลงผูกพันนะเล่นได้ไหมฮะ
อ๋อโห
ผมชอบมากเลยพี่วันนี้ขอฟังสดๆ
แต่เป็นเพลงสำหรับ ร้องให้แฟนเก่าฟังนะฮะ
แต่เดี๋ยวผมไปนั่งกินอะไรก่อนได้กลิ่นหอม กลิ่นมันโชยมากเลย หอมหอม
จริงเหรอได้ไหมฮะ
เล่นได้แน่นอนอยู่แล้วครับวงนี้
จริงเหรอ
ทำไมหัวเราะแห้งอย่างนั้นล่ะครับคุณ
<laughs> สิ่งที่ป๊อปพูดไม่เป็นความจริง
ข้างล่างกำลังพยายามทวนเนื้ออยู่
ผม
ที่เคย